สวัสดีครับ สวดมนต์มหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุกามะสุขาลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตกิละมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะ ละภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปานะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิ กานันทิราคะ สห คตาตตระตตราพินันทินีเสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปานะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสาวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสสโคมุตติอนารโยอิทังโขปานะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขัง สมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติ เมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปาหีนันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขานิโรธะ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกะตันติ เมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเว ปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวากีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลกีสมารเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปาธิ อะกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนาปัญจะวัคคิยาภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสะมิญจะปะนะเวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายัสมะโตโกณฑัญญัสสะ วิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาธิ ยังกิญจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปตเนมิคทเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตังอปปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวา พรัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราธิกานัง เทวานังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตินัง นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนัมนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิต วสาวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสาวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พระพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวา มาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติ อิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโรกาสัทโธอัพภุคัจคัจฉิ อะยัญจะทะสะสะ หัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัมปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอรโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วะตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะ โพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะ นามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุส สานังพุทโธภควาติบริสิทธธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่ สิบสอง สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปาริตาหุป สมนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ พยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสปังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาในหัง มัทเคเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจรัคคิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคราโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณาคุโรปุณโนอังคุริมาโรจะ อุปารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสีติ มหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโต ชิโนรสาชลันตาเสรเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชคังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาระกังขันธโประ ปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชัทนังอาสิเสสาปาการิสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตา สัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเรสัทธาปาเรนตุ มังสเพเตมหาปริสาสภาอิเจวะ มันโตสุกุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุธันตัง คลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาละวะ กะมัคขมะทัตถยขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคีริงขจวรังอติมัตภูตังทาวาคีจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขะคมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะขัตถมุทรัง อิวคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันธภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเค นัทมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิทุกขาหทิต ทิพุชเคนะสุทัตหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิตทิปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเน สระเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขัง อธิคเมย ยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานัง อาคาปัตโตปโมตติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทัง พรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโรน เตทะวิหารมันทะเรเถระ จะ มัชฌานวกาจะ ภิกขโว สารามิกา ทานะปติอุป อุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะ อิสราสัป ปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะละ พุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สัง เสทชาตา อัฐโวปปาติกานินยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสัพ เพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธา ทราจะปุคลาสังโฆโหตุ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริย ปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธ สาสเน สัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจัง รักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนราชาโนปะชังรักขันติ ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุยโยชนาคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาถรรตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาถรรตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาถรรตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน